การช่วยตัวเองทุกวันทำให้ต่อมลูกหมากของคุณผิดรูปหรือไม่ ทำไมบางคนหลังจากช่วยตัวเองเป็นเวลานานถึงรู้สึกปวดบริเวณเชิงกรานปัสสาวะบ่อย หรือแม้แต่สูญเสียความรู้สึกขณะมีเพศสัมพันธ์ มีขีดจำกัดสำหรับการปลดปล่อยตัวเองที่คุณอาจไม่เคยรู้หรือไม่ คุณอาจคิดว่าการช่วยตัวเองเป็นกิจกรรมที่ไม่มีอันตรายแต่จะเกิดอะไรขึ้นหากคุณทำมันบ่อยเกินไป ต่อมลูกหมาก อวัยวะสำคัญในระบบสืบพันธุ์ของผู้ชาย อาจกำลังเปลี่ยนแปลงในแบบที่คุณคาดไม่ถึง มาร่วมค้นพบ5อันตรายแปลกๆ แต่ร้ายแรงที่เกิดจากการช่วยตัวเองมากเกินไปที่อาจส่งผลกระทบต่อต่อมลูกหมากของคุณโดยเฉพาะข้อที่ 3 อาจทำให้คุณตกใจ ดูให้จบเพื่อรู้วิธีปกป้องสุขภาพของคุณก่อนที่จะสายเกินไป 1. ต่อมลูกหมากอักเสบเรื้อรังที่ไม่ได้เกิดจากแบคทีเรีย บางคนอาจสังเกตว่าหลังจากช่วยตัวเองเป็นเวลานานพวกเขาเริ่มรู้สึกไม่สบายบริเวณช่วงล่างในช่วงแรกความรู้สึกนี้อาจเกิดขึ้นเพียงชั่วคราวไม่ชัดเจนนัก แต่เมื่อเวลาผ่านไปมันจะเกิดขึ้นบ่อยขึ้นและสร้างความรำคาญ อาการไม่ได้รุนแรงจนทำให้เจ็บปวดทรมาน แต่เป็นความรู้สึกกดดันหรือหนักๆอย่างต่อเนื่องบางครั้งรู้สึกจี๊ดๆเล็กน้อยบางครั้งก็เหมือนมีน้ำหนักกดทับบริเวณระหว่างทวารหนักกับถุงอัณฑะบางคนอธิบายว่ามันเป็นความรู้สึกที่อธิบายยากไม่ถึงกับปวดมากแต่ก็รบกวนการใช้ชีวิตประจำวัน นอกจากความรู้สึกไม่สบายนี้แล้วหลายคนยังพบว่าตนเองปัสสาวะบ่อยขึ้นโดยไม่ทราบสาเหตุความรู้สึกปวดปัสสาวะเกิดขึ้นตลอดเวลาแต่เมื่อปัสสาวะกลับมีปริมาณน้อยบางครั้งอาจมีอาการปัสสาวะขัดหรือรู้สึกว่าปัสสาวะไม่สุด อย่างไรก็ตามเมื่อไปพบแพทย์และทำการตรวจวิเคราะห์กลับไม่พบสัญญาณของการติดเชื้อหรือความผิดปกติที่ชัดเจนในระบบทางเดินปัสสาวะทำให้ผู้ที่ประสบปัญหานี้เกิดความกังวลไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรเพื่อแก้ไข ภาวะต่อมลูกหมากอักเสบเรื้อรังที่ไม่ได้เกิดจากแบคทีเรียอาจดำเนินไปเป็นเวลาหลายเดือนหรือแม้กระทั่งหลายปีโดยไม่มีวี่แววว่าจะดีขึ้นความรู้สึกไม่สบายจะเกิดขึ้นซ้ำๆบางครั้งทุเลาลงแต่ไม่นานก็กลับมาอีกทำให้ผู้ป่วยเริ่มหมดความอดทน ภาวะนี้สามารถส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตการใช้ชีวิตประจำวันและสุขภาพจิตเนื่องจากมีความรู้สึกไม่สบายอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่สามารถหาทางแก้ไขได้อย่างชัดเจน 2. กลุ่มอาการปวดเชิงกรานเรื้อรัง CPPs ผู้ชายที่มีพฤติกรรมช่วยตัวเองมากเกินไปอาจพบภาวะปวดบริเวณเชิงกรานอย่างผิดปกติโดยไม่มีสัญญาณที่ชัดเจนในระยะแรก ตอนแรกอาการปวดอาจเกิดขึ้นเพียงชั่วคราวและไม่รุนแรงมากนัก แต่เมื่อเวลาผ่านไปความรุนแรงของอาการปวดอาจเพิ่มขึ้นและกลายเป็นปัญหาที่ยืดเยื้อโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาการปวดไม่ได้เกิดขึ้นในตำแหน่งที่แน่นอนแต่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เช่นปวดบริเวณฝีเย็บท้องน้อยขาหนีบถุงอัณฑะและแม้แต่บริเวณอวัยวะเพศทำให้ผู้ที่เป็นโรคนี้รู้สึกสับสนและไม่สามารถระบุสาเหตุที่แน่ชัดได้ ความรู้สึกปวดที่เกิดจากกลุ่มอาการปวดเชิงกรานเรื้อรัง CPPS ไม่ได้รุนแรงเสมอไปแต่สามารถคงอยู่เป็นระยะเวลานานและมีระดับความรุนแรงที่เปลี่ยนแปลงขึ้นลงทำให้เกิดความไม่สบายตัวอย่างต่อเนื่องในบางกรณีผู้ป่วยอาจรู้สึกเหมือนมีแรงกดทับบริเวณเชิงกรานส่งผลให้เกิดความเครียดอยู่ตลอดเวลาที่สำคัญอาการปวดสามารถเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดในสถานการณ์ปกติเช่นนั่งนานๆเปลี่ยนอิริยาบถอย่างกระทันหันหรือหลังจากมีเพศสัมพันธ์ซึ่งอาจทำให้หลายคนวิตกกังวลว่าหากยังคงดำเนินชีวิตทางเพศตามปกติอาการของพวกเขาอาจรุนแรงขึ้น สิ่งที่น่าสังเกตคือกลุ่มอาการปวดเชิงกรานเรื้อรังมักไม่มีอาการแสดงที่ชัดเจนของการติดเชื้อหรือความเสียหายทางกายภาพ ผู้ที่มีอาการนี้มักจะไปพบแพทย์และทำการตรวจหลายอย่างแต่ไม่พบความผิดปกติทางสรีวิทยาใดๆ ซึ่งทำให้พวกเขารู้สึกสับสนและกังวลว่าตนเองอาจมีโรคร้ายแรงบางคนถึงกับสูญเสียความเชื่อมั่นในผลการวินิจฉัยและพยายามไปพบแพทย์หลายแห่งเพื่อหาคำตอบที่ชัดเจนอย่างไรก็ตามเนื่องจากกลุ่มอาการปวดเชิงกรานเรื้อรังเป็นภาวะเรื้อรังที่มีกลไกซับซ้อนการรักษามักไม่ใช่เรื่องง่าย และอาจต้องใช้เวลาหลายเดือนหรือหลายปีโดยไม่มีวิธีแก้ไขที่แน่นอน กลุ่มอาการนี้ไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายเท่านั้นแต่ยังส่งผลต่อสภาพจิตใจของผู้ป่วยด้วยอาการปวดเรื้อรังอาจทำให้คุณภาพชีวิตลดลงเกิดปัญหาในการใช้ชีวิตประจำวันขาดสมาธิในการทำงานและอาจทำให้เกิดความหงุดหงิดและความเครียดเพิ่มขึ้นบางคนถึงกับรู้สึกหวาดกลัวเมื่อต้องมีเพศสัมพันธ์เพราะเกรงว่าอาการปวดจะรุนแรงขึ้นซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปความกลัวนี้อาจทำให้ความต้องการทางเพศลดลงส่งผลต่อความสัมพันธ์และความสุขในชีวิตส่วนตัว หากไม่ได้รับการดูแลและจัดการอย่างเหมาะสมกลุ่มอาการปวดเชิงกรานเรื้อรังอาจส่งผลเสียต่อสภาพจิตใจทำให้เกิดความเครียดเรื้อรังความวิตกกังวลและในบางกรณีอาจนำไปสู่ภาวะซึมเศร้า ดังนั้นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตลดความถี่ในการช่วยตัวเองควบคู่ไปกับการฝึกผ่อนคลายและออกกำลังกายอย่างเหมาะสมอาจช่วยบรรเทาอาการได้นอกจากนี้ผู้ที่มีภาวะนี้ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเพื่อรับคำแนะนำและการดูแลที่เหมาะสมเพื่อป้องกันไม่ให้ภาวะนี้ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตในระยะยาว 3. ความผิดปกติของระบบประสาทซิมพาเทติกของต่อมลูกหมากความผิดปกติของระบบประสาทซิมพาเทกของต่อมลูกหมากเป็นหนึ่งในปัญหาที่อาจเกิดขึ้นได้เมื่อมีการช่วยตัวเองบ่อยเกินไปเป็นเวลานานซึ่งส่งผลกระทบต่อระบบประสาทที่ควบคุมการทำงานของต่อมลูกหมากและกระเพาะปัสสาวะเมื่อเกิดปัญหานี้ผู้ป่วยบางคนอาจสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ผิดปกติในความรู้สึกเวลาปัสสาวะเช่นมีอาการปวดปัสสาวะฉับพลันแต่ไม่สามารถถ่ายปัสสาวะออกหมดหรือบางครั้งรู้สึกว่าปัสสาวะไม่สุดปัสสาวะขัดหรือมีอาการแสบร้อนเล็กน้อยแม้ว่าจะไม่มีสัญญาณของการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะก็ตาม อาการเหล่านี้อาจทำให้ผู้ป่วยรู้สึกสับสนกังวลและไม่เข้าใจถึงสาเหตุของความผิดปกตินี้ ไม่เพียงแต่ส่งผลต่อระบบปัสสาวะเท่านั้นแต่ความผิดปกติของระบบประสาทซิมพาเทติกยัดอาจทำให้เกิดความรู้สึกไม่สบายที่อวัยวะเพศชายเช่นอาการเสียวแปลบอาการคันหรือเกิดการกระตุกเล็กน้อยที่ควบคุมไม่ได้ทำให้ผู้ป่วยรู้สึกกระสับกระส่ายและไม่สบายตัวแม้ว่าจะไม่มีการกระตุ้นทางเพศก็ตามอาการเหล่านี้อาจดำเนินไปอย่างเงียบๆแต่ต่อเนื่องเป็นเวลานานส่งผลให้เกิดปัญหาด้านสมาธิในการใช้ชีวิตประจำวันคุณภาพการนอนหลับลดลงและอาจกระทบต่อสภาพจิตใจทำให้เกิดความเครียดหงุดหงิดง่าย หรือมีแนวโน้มที่จะวิตกกังวลเกี่ยวกับสุขภาพของตนเองมากเกินไป ในระยะยาวหากไม่ได้รับการสังเกตและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างเหมาะสม ปัญหานี้อาจส่งผลเสียต่อสมรรถภาพทางเพศของผู้ชายผู้ป่วยบางรายอาจพบกับภาวะความสุขทางเพศลดลงการหลั่งเร็วหรือแม้กระทั่งภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศเนื่องจากระบบประสาทที่ควบคุมการทำงานของต่อมลูกหมากและอวัยวะเพศได้รับผลกระทบเป็นเวลานานสิ่งนี้ไม่เพียงแต่ส่งผลต่อสุขภาพการเจริญพันธุ์เท่านั้นแต่ยังอาจก่อให้เกิดปัญหาด้านจิตใจทำให้สูญเสียความมั่นใจและรู้สึกกังวลเกี่ยวกับชีวิตคู่ ดังนั้นหากพบสัญญาณผิดปกติดังกล่าวควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมลดความถี่ในการช่วยตัวเองและรักษาวิถีชีวิตที่ดีต่อสุขภาพเพื่อให้ระบบประสาทซิมพาเทติกของต่อมลูกหมากกลับมาทำงานเป็นปกตินอกจากนี้หากอาการยังคงมีอยู่เป็นเวลานานหรือรุนแรงขึ้นควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อหาแนวทางการรักษาที่เหมาะสมป้องกันไม่ให้ปัญหานี้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพและสภาพจิตใจในระยะยาว 4. เส้นเลือดขอดต่อมลูกหมากภาวะนี้ไม่พบบ่อยนักแต่สามารถเกิดขึ้นได้กับผู้ที่ช่วยตัวเองมากเกินไป เมื่อกระตุ้นต่อมลูกหมากอย่างต่อเนื่องหลอดเลือดดำรอบๆอาจขยายตัวทำให้รู้สึกหนักและตึงบริเวณใต้ท้องน้อยบางคนอาจรู้สึกเจ็บเล็กน้อยเมื่อนั่งเป็นเวลานานมีอาการเจ็บแปลบเมื่อเปลี่ยนท่าทางกระทันหันหรือรู้สึกเจ็บเล็กน้อยหลังจากการหลั่งน้ำอสุจิหากปล่อยไว้นานอาการไม่สบายเหล่านี้อาจกลายเป็นเรื้อรังและส่งผลต่อระบบทางเดินปัสสาวะและระบบสืบพันธุ์ เส้นเลือดขอดต่อมลูกหมากเป็นภาวะที่ไม่พบได้บ่อยนักแต่สามารถเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะในผู้ที่มีพฤติกรรมช่วยตัวเองมากเกินไปเป็นเวลานานเมื่อต่อมลูกหมากถูกกระตุ้นมากเกินไปอย่างต่อเนื่องหลอดเลือดดำบริเวณโดยรอบอาจขยายตัวเนื่องจากแรงดันที่เพิ่มขึ้นส่งผลให้การไหลเวียนโลหิตไม่ดีผู้ป่วยอาจรู้สึกว่าบริเวณฝีเย็บหนักและจึงทำให้เกิดความรู้สึกไม่สบายที่ยาวนานโดยเฉพาะเมื่ออยู่ในท่านั่งเป็นเวลานานเปลี่ยนท่าทางกระทันหันหรือหลังจากการหลั่งน้ำอสุจิซึ่งอาจเกิดอาการเจ็บเล็กน้อยที่คงอยู่และส่งผลต่อชีวิตประจำวัน ในระยะแรกภาวะนี้อาจทำให้เกิดอาการเล็กน้อยเช่นรู้สึกตึงบริเวณใต้ท้องน้อยบางครั้งอาจมีอาการเจ็บแปลบหรือเจ็บเรื้อรังเมื่อนั่งเป็นเวลานานอย่างไรก็ตามหากไม่ได้รับการปรับพฤติกรรมอาการอาจรุนแรงขึ้นและกลายเป็นเรื้อรังส่งผลกระทบไม่เพียงแต่ต่อระบบสืบพันธุ์แต่ยังรวมถึงระบบทางเดินปัสสาวะอีกด้วยการไหลเวียนโลหิตที่ไม่ดีอาจทำให้ต่อมลูกหมากทำงานได้ไม่เต็มที่ส่งผลให้เกิดปัญหาการปัสสาวะเช่นปัสสาวะลำบากปัสสาวะขัดหรือปัสสาวะไม่สุดนอกจากนี้หากเส้นเลือดดำขยายตัวมากเกินไปเป็นเวลานาน อาจฟื้นตัวได้ยากขึ้นทำให้มีความเสี่ยงต่อปัญหาทางสรีวิทยาเช่นความรู้สึกลดลงขณะมีเพศสัมพันธ์การหลั่งเร็วหรือแม้แต่ภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศ นอกจากผลกระทบทางกายภาพแล้วภาวะนี้ยังอาจส่งผลต่อสภาพจิตใจได้อีกด้วยเมื่อความรู้สึกไม่สบายยังคงอยู่ผู้ป่วยอาจรู้สึกเครียดและกังวลเลียบสุขภาพของตนเองซึ่งอาจลดความต้องการทางเพศและส่งผลต่อคุณภาพชีวิตในบางกรณีที่รุนแรงหากเส้นเลือดดำขยายตัวมากเกินไปและไม่ได้รับการจัดการอย่างเหมาะสมอาจจำเป็นต้องได้รับการรักษาทางการแพทย์เพื่อป้องกันภาวะเส้นเลือดขอดต่อมลูกหมากสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการควบคุมนิสัยการช่วยตัวเองหลีกเลี่ยงการทำมากเกินไปและรักษาวิถีชีวิตที่ดีต่อสุขภาพการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่งการออกกำลังกายที่ช่วยเพิ่มการไหลเวียนโลหิตไปยังอุ้งเชิงกรานอาจช่วยปรับปรุงอาการได้หากมีอาการผิดปกติที่ยังคงอยู่หรือรุนแรงขึ้นควรปรึกษาแพทย์เพื่อรับคำแนะนำในการรักษาที่เหมาะสมป้องกันไม่ให้ภาวะนี้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพทางเพศและระบบทางเดินปัสสาวะในระยะยาว 5. ความผิดปกติของการหลั่งและการลดลงของความต้องการทางเพศ ผู้ที่มีพฤติกรรมช่วยตัวเองบ่อยเกินกินไปอาจสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนในชีวิตทางเพศของตนเองแม้ว่าตอนแรกอาการเหล่านี้อาจยังไม่เด่นชัดในช่วงแรกพวกเขาอาจรู้สึกถึงความแตกต่างเพียงเล็กน้อยในความพึงพอใจแต่เมื่อเวลาผ่านไประดับความตื่นเต้นเมื่อมีเพศสัมพันธ์อาจลดลงอย่างมาก สิ่งนี้ไม่เพียงส่งผลต่อคุณภาพชีวิตทางเพศแต่ยังมีผลกระทบทางจิตใจและความมั่นใจในความสัมพันธ์กับคู่นอนอีกด้วย ในหลายกรณีผู้ที่ช่วยตัวเองมากเกินไปอาจพบปัญหาที่เกี่ยวข้องกับความผิดปกติของการหลั่งบางคนพบว่าตนเองถึงจุดสุดยอดได้ยากขึ้นกว่าก่อนมีอาการหลั่งช้าหรือแม้แต่ไม่สามารถหลั่งมาได้แม้จะได้รับการกระตุ้นเป็นเวลานานในทางตรงกันข้ามบางคนอาจประสบปัญหาการหลั่งเร็วเนื่องจากการตอบสนองที่ควบคุมไม่ได้ทำให้เวลาของการมีเพศสัมพันธ์สั้นลงและลดความพึงพอใจของทั้งสองฝ่ายปัญหาเหล่านี้อาจนำไปสู่ความวิตกกังวลการขาดความมั่นใจและแม้กระทั่งความตึงเครียดในความสัมพันธ์หากไม่ได้รับการรับรู้และแก้ไขอย่างทันท่วงที ไม่เพียงแต่มีผลกระทบต่อการหลั่งเท่านั้นแต่การช่วยตัวเองมากเกินไปยังสามารถทำให้ความต้องการทางเพศลดลงอีกด้วยหลายคนพบว่าตนเองไม่รู้สึกตื่นเต้นหรือคาดหวังเมื่ออยู่กับคู่นอนเหมือนเมื่อก่อนระดับของการกระตุ้นตามธรรมชาติลดลงทำให้พวกเขารู้สึกไม่มีแรงจูงใจในการมีเพศสัมพันธ์จริงๆปัญหานี้อาจเกิดจากร่างกายที่คุ้นเคยกับการกระตุ้นจากการช่วยตัวเองมากเกินไปนำไปสู่ความรู้สึกเบื่อหน่ายหรือขาดความกระตือรือร้นเมื่ออยู่กับคู่นอน ในระยะยาวสิ่งนี้อาจส่งผลเสียต่อชีวิตรัก และอาจทำให้ความสัมพันธ์แตกแยกหากไม่ได้รับการแก้ไขอย่างเหมาะสม ความผิดปกติของการหลั่งและการลดลงของความต้องการทางเพศไม่เพียงส่งผลต่อสุขภาพทางกายเท่านั้น แต่ยังมีผลกระทบอย่างมากต่อสภาพจิตใจของแต่ละคนผู้ที่ประสบปัญหานี้อาจรู้สึกกดดันวิตกกังวลและค่อยๆสูญเสียความมั่นใจในชีวิตทางเพศของตนหากปล่อยให้ปัญหานี้ดำเนินต่อไปอาจก่อให้เกิดผลกระทบที่ร้ายแรงกว่าเช่นความรู้สึกโดดเดี่ยวภาวะซึมเศร้าหรือการหลีกเลี่ยงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดดังนั้นการรักษาวิถีชีวิตที่ดีปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทางเพศอย่างเหมาะสมและขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญเมื่อจำเป็น เป็นสิ่งสำคัญในการปกป้องสุขภาพทางเพศและคุณภาพชีวิตโดยรวม คำแนะนำที่ดีที่สุดในการปกป้องต่อมลูกหมากและสุขภาพของผู้ชาย ควบคุมความถี่ของการช่วยตัวเองให้เหมาะสม ไม่มีตัวเลขที่แน่นอนสำหรับทุกคนแต่หากคุณรู้สึกเหนื่อยล้าปวดหน่วงบริเวณเชิงกรานหรือมีความต้องการทางเพศลดลงอาจถึงเวลาที่ต้องปรับพฤติกรรม รักษาวิถีชีวิตที่ดีต่อสุขภาพ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอโดยเฉพาะการบริหารกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานเช่นท่าคีเกล เคเจอซึ่งช่วยให้ต่อมลูกหมากทำงานได้ดีขึ้น เสริมโภชนาการที่ดีต่อสุขภาพต่อมลูกหมาก รับประทานอาหารที่อุดมไปด้วยสังกะสี ซิงค์ ไลโคปีนจากมะเขือเทศ วิตามินอ e และโอเมก้า-3เพื่อส่งเสริมสุขภาพการสืบพันธุ์ ลดความเครียดและควบคุมสภาวะจิตใจ ความเครียดทำให้ระบบประสาทซิมพาเทติกทำงานหนักเกินไปซึ่งอาจส่งผลต่อการทำงานของต่อมลูกหมากและสมรรถภาพทางเพศการทำสมาธิโยคะหรือกิจกรรมผ่อนคลายสามารถช่วยให้ร่างกายสมดุลขึ้น ตรวจสุขภาพเป็นประจำ หากคุณมีอาการผิดปกติเช่นปัสสาวะบ่อยปวดเชิงกรานเรื้อรัง หรือสมรรถภาพทางเพศเปลี่ยนแปลงควรปรึกษาแพทย์เฉพาะทางเพื่อรับการวินิจฉัยและดูแลอย่างเหมาะสม อย่าลืมว่าสุขภาพของคุณคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุด ดูแลต่อมลูกหมากให้ดีเพื่อรักษาความแข็งแกร่งและคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุด เราได้สำรวจ 5 ผลกระทบอันตรายที่อาจเกิดขึ้นจากการช่วยตัวเองมากเกินไปคุณเคยพบปัญหาเหล่านี้หรือไม่ และหลังจากดูวิดีโอนี้สิ่งสำคัญที่สุดที่คุณได้เรียนรู้คืออะไร แสดงความคิดเห็นของคุณด้านล่าง สิ่งไหนทำให้คุณประหลาดใจที่สุด และคุณจะปรับเปลี่ยนนิสัยของตัวเองอย่างไร เพื่อดูแลสุขภาพต่อมลูกหมาก หากคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์แชร์ให้เพื่อนๆและกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับสุขภาพของผู้ชาย แล้วพบกันในวิดีโอถัดไป